โอ้โหเลือดไหลแล้วเจอไอ้เหี้ยนี่ไปอีกวะ
แต่แปลว่าก็ออกตาเลยพี่ก็ไม่รู้ด้วย
มันติดมันใส่ได้เหรอพี่แจ็ค
ไม่ชัวร์
ผมว่าไม่น่าได้
เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ของมันอยู่แล้วบวกหกเลยแดงแป๊ดเลย
แต่ไม้บวกห้ามันมีเอฟเฟกต์อะเด็กประเด็นอะ
อยากได้อยากได้นะ
ผมว่าพี่ต้องรับอ่ะพี่แจ็คสองแสนสองอะ
อ่าพี่แจ็คพี่ผมขายให้เก้าเม็ดมา
นะโอ้ยขายให้เก้าเมตร
ครับแสนเก้าได้ไหมแสนเก้าได้ไหม
ได้
ราคานี้อ่ะ
ได้
ป่าป่าแล้วครับ
ไม่มีหรอกรับราคานั้นมึงอะมาตอแหลมึงอะมานักธุรกิจ
จริงๆครับจริงๆครับ
มึงอะมาตอแหลกูรู้
ดีอะไรดีอะไรดีอะไร
ไม่มีหรอกผมรับมาราคานี้แหมขายเป็นพระเลยสัตว์รับมาราคานี้
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดกี่เมตร
แจ็คผมเข้ามานะพี่ผมไม่แข่งแล้วนะครับพี่แจ็ค
ร้อยเอ็ดอ่ะพี่
เจอกันการน้อง
ร้อยเอ็ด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 
กระเป๋าอะไรครับกี่เมตรกระเป๋าห้าศูนย์หนึ่งครับพี่ห้าศูนย์หนึ่งกี่เมตรครับเก้าเมตรพี่เก้าเมตร
เอ้ยคุยดิ
ไม่ใช่ดีนะ
ไม่ไม่ไม่มีเลยครับ
สตาร์เขามาคุยเดี๋ยวเขาเขามาขอคุยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาพูดกับคนในแก๊งพี่เดี๋ยว
พี่ดำจากอะไรพี่
เรื่องของมึงอ่ะมึงก็คุยดิ
อ๋อเหรอ
ร้านเจ็ดชวนได้เปล่า
เรื่องของพ่อกับจอนอะ
เรื่องของพอเดี๋ยวพอเคลียร์เอง
อะไรนะพี่ร้านเจ็ดชวนได้เปล่า
ไม่น่ามีเลยต้องเคลียร์
มันเท่าไหร่พี่ร้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะครับเปล่าเลยนะ ห้าศูนย์หนึ่ง
ฟังคุยไม่ได้บอกนะ
อันนี้ผมต้องออกไหม
ครับโอ้ครับ
พูดในโทรศัพท์อะพูดในโทรศัพท์พี่ยังคุยกับพี่อะ
สิบบาทเห็นปะ
บัญชีเหรอ
ทำไมมีแต่คนในนี่เราวะไม่อยากเล่นกับเราวะไอ้เหี้ยอ๋อเขาไม่มีคน
เนี่ยว่ารวมรวม
คนตอนเนี้ยมันยอมหมดเลย
โอ้ย
เพราะว่ามันรู้สภาพมันอยู่แล้วว่าตอนเนี้ยมันไม่ไหวเว้ยน้อง อันนี้พี่พูดจริงๆนะว่ามันไม่ไหว
ถ้ามันรู้สถานะตัวเองมันก็ต้องยอมตั้งแต่แรกวะ
ไม่คือ ไอไอซิมอ่ะมัน
นั่งเล่นเทนนิสกับผม
สวยบอลดิสวยบอลดิ
มันไม่ได้มันไม่ได้แคร์คนอื่นเท่าไหร่อะคือมันอาจจะถูกตรงที่ว่ามันไปเล่นร้านประชาชนเพราะมันไม่มีบัตรแก๊งแต่คือด้วยความที่ว่าไอตอนเนี้ยมันมันถึงเวลาที่ต้องเล่าทั้งสองฝ่ายแต่สุดท้ายแล้ว มันมันจะไม่มีส่วนผิดเลยก็ไม่ได้ถูกไหมพอ มันก็มีส่วนผิดอยู่แต่มันกลับกลายเป็นว่า จะทำให้คนอื่นซวยไปด้วยเพราะว่ามันพยายามที่เอาเรื่องกฎมาพูดอะซึ่งมันไม่ควรพูดกันอยู่แล้วนึกออกปะเพราะตัวพี่อะที่มายืนคุยก่อนหน้าเนี้ยพี่อะเข้าใจทั้งสองมุมแล้วก็พี่ก็มอบมอบแบบมอบไปแล้วอะนึกออกไหมว่าว่ามันไม่ใช่อ่ะเราเรายังไม่พร้อมอะแล้วเรื่องนี้เราก็มีส่วนผิดด้วยที่ว่าไม่ใช่จะไม่ผิดเลยจนถึงขั้นต้องไปเถียงอะ
เอาเอางี้ได้ไหมพี่มันเพิ่งได้วิดเบสมาใช่ไหม
ใครนะ
ไอทีมันเพิ่งได้วิดเบสมาใช่ปะ
ซิมไม่มีมันมีแค่ไม้สี่อ่ะมันดันของเต็มหมดเลยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแก๊งเลย สวิปเบสพี่มีคนเดียวก็คือกัต คนเดียวเลยแล้วก็ที่เหลือคือตีไม่ติดเลยจากที่ไปดันไปได้ไม้มาแค่ไม่กี่คน ใช่แล้วก็ สองคนพอดันติดไปก็ไม่ค่อยว่างมาเล่นเพราะว่ามีเรียน ก็เลยดูเหมือนเสียของไปบ้าง
ค่าซีที
เอาไงพี่ดอน
คือมันไม่ไหวจริงๆอะพอเอาตรงๆ
รับสองแสนสองก็ได้นะไอ้
คือพวกพี่พวกพี่ทุกคนอะหมอบแล้วเว้ยแบบว่ามันไม่ไหวจริงๆจะภาระหน้าที่ที่ว่าจะต้องไป
รับสองแสนสองให้ไปดิ
หลายๆอย่างอะนึกออกป่ะน้อง
เข้าใจแต่มันก็คนในแก๊งพี่ไง
เองก็น่าจะรู้อยู่ว่างัดร้านอะไรพวกนี้พวกพี่ไม่เล่นกันแล้วเว้ย คือ บางคนใจมันก็พูดตรงๆอ่ะอยู่ที่อื่นด้วยนึกออกปะ
นะครับ
อย่างอย่างตัวพี่เองเองก็น่าจะเห็นอยู่ว่าเดี๋ยวนี้พี่ไปอยู่ไหนถูกปะ
อืมผมไม่รู้
นั่นแหละคือ มันไม่ได้เล่นกันตลอดเหมือนแต่ก่อนแล้วเว้ยมันก็เลย ถอยๆลงไปแล้วมันไม่น่าไหวหรอก
เอ้ยงานร้านพวกเราไปปะเนี่ย พวกเราไม่เคยไปงานร้านหรอ
ไปดิ
ก็อยู่ที่เองอะน้องว่าเองเคยมีแผลอะไร
เขาว่าไม่สิบสองเมตรเดี๋ยวผมถามราคา
ใครมีที่งานบ้างใครมีที่งานบ้าง
พี่หรือว่าใครมันก็อยู่ที่เอง
ฮัลโหลไอ้ตัว
แต่ถ้าเล่นตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆน้อง
อันนั้นเรื่องในส่วนแก๊งพี่ไงผมไม่รู้ว่าพี่เป็นอะไรมาบ้างอ่ะแต่พี่มาแหลมใส่พวกผมแล้วอ่ะ
ไม่แต่ไอไอเรื่องนั้นอ่ะมันเป็นแค่ซิมคนเดียวเว้ยแต่คือทุกคนอ่ะมันมันยอมหมดแล้วไง
แต่แต่ซิมไงซิมมันอยู่แก๊งไหนพี่
อยู่แก๊งพี่นี่แหละ
อืมแล้วแล้ว
ขาดเท่าไหร่สิบเอ็ดเมตรวะ
อะไรนะ
แก๊งมันต้องรับสภาพไหมพี่ถ้างั้นอ่ะ
ผมเขาไม่สิบสองเมตรเขาให้สองแสนสามมาพี่
อันนี้อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะแต่
เอามาก็ได้
พี่อ่ะพยายามเบรกมาแล้วเองเห็นปะคือพี่พยายาม
เอามาสิบเอ็ดเมตรป่ะเอ้ยใช่วะ
แล้วอันนี้คือเองจะเล่นจริงๆเหรอ
มันมันมาถึงนี่แล้วมันมันแหลมขนาดนี้แล้วผมก็ ทำอะไรได้อ่ะ
รับแล้วรับแล้วกำลัง
มันแหลมเองอ่ะ
ก็อยู่ที่เองไงว่าแบบเองไม่เล่นแล้วแบบรอให้พวกพี่แบบไอ้นี่ก่อนไหมนึกออกปะ
ไม่เป็นไรตอนที่ผมตอนที่ผมไม่พร้อมอ่ะพี่ยังเอาผมเลยถูกปะล่ะ
แต่พวกพี่ไม่ได้เอาเองนะไอไอวันนั้นอ่ะ พวกพี่ก็
หัวน้ำเงิน
ยอมเองด้วยซ้ำนะแต่แบบสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเล่นเหมือนแบบทุกๆปัญหาที่ว่าเวลาเกิดอ่ะถ้าเป็น
ถ้างั้นเหมือนกันก็สุดท้ายตอนนี้ก็ต้องเล่นอ่ะอ่ะพี่เอาไงต่อ
ว่าพี่น่าไม่ไม่ไม่น่าเล่นอ่ะน้อง ใช่เอาตรงๆเลยคือไม่น่าเล่นเลยคือเสียของหลายอย่างแล้วก็ พูดจริงๆคือเงินตอนนี้แทบจะไม่ได้เก็บด้วยเงินแก๊งอ่ะมันไม่มีอะไรเลยคือถ้าตีตอนนี้ก็น่าจะแบบ ไม่ไหว
ไม่ไหวเลยนี่คือแตกเหรอหรือว่าอะไร
ก็ประมาณนั้นห้าสิบห้าสิบได้เลยเพราะว่าถ้าเล่นจริงๆคนก็อาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นด้วยเพราะว่ามีซ้อมมีอะไรกันก็ค่อนข้างหนัก อย่างพวกน้าเงี้ยน้าพวกจิวพวกอะไรอย่างงี้เขาก็ติดงงติดงานกันแล้วอะคือที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็มีแค่เซตอเวกอสที่มึงรู้จักอยู่ว่าน่ะมีแค่น้องสามสี่คนที่เล่น ส่วนในตอนดันอาวุธก็ดันแค่คนสำคัญพวกนั้นก็มี
เงินแดงเงินแดงสี่หมื่น
เล่นกันหลังสามสี่ทุ่ม
เงินแดงสี่หมื่น
อันนี้ผมไม่รู้กับพี่หรอก แต่มันมันยังไงอ่ะมันมัน มันขนาดนั้นแล้วอ่ะ
อืม มันน่าจะหมั่นจริงนะอันเนี้ยดูจากเยอะพอไม่ปล่อยเลยอะกัดไม่ปล่อยเลยอะ Thank you
เอาแค่ค่าไอ้นี่พอนะพี่ทันที
แล้วคือตอนแรกอะพี่นึกว่ามันจบไปแล้วเพราะมันผ่านไปตั้งวันสองวันแล้วถูกปะพี่นึกว่าพอไม่ได้อะไรแล้ว แบบว่าเออ ต่างคนต่างแบบ
ครบยังครับพี่
แค่ไม่ชอบเสียงกันณเวลานั้นเฉยๆก็แยกย้ายกันไป
เอาคิตตันกับ
แล้วพี่ไม่อยากเล่น
เอ้ยเอาไดมอนด์
พี่มีอะไรแบบให้พวกผมแบบชื่นใจหน่อยปะมีปะ
กับไอ้นี่
พี่ให้เองได้ ห้า เอ็ม อ่ะสุดตัวแล้วอันนี้เงินส่วนตัวพี่เองเลยด้วยเพราะว่าแก๊งอ่ะซื้อของไปดันอาวุธจะหมดแล้ว
เอาไปพี่
ไม่ไม่ไม่นี่กันเลมอน
มันไม่มีแล้วน้องหมดแล้ว
พี่แจ๊คขาดไทเทเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ละครบแล้วครบแล้ว
เงินแก๊งเงินแก๊งพี่ไม่ได้ถือด้วยน้องคือมันไม่มี
โอเคครับ
พี่จอน
คนเหลือแก๊งแล้ว
รอบมันมีกี่เรื่องนะพี่จอน
ฮะ
มันมีกี่เรื่องนะที่เขา
เองอะ
อ่ะก็สามเรื่องปะ
สามปะสอง
สามบวกสามได้สิบอ่ะสิบ M อ่ะพี่
โอ้กูก็สุดเลยดีกว่าไอสัตว์
ที่ผมสอนคณิตอย่างเงี้ยได้ไหมถ้าไม่ไหวก็ตี
เดี๋ยวพี่คุยกันก่อนแป๊บนึงเนาะแป๊บนึงนะ
ลอยออกมาเฮ้ยเอาลอยแล้วครบแล้ว
อะไรไหมพี่
อีกล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ก็สรุปสามคูณสามเท่ากับเท่าไหร่
สิบอ่ะพี่ที่ผมสอนอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ก็แหละ
ใครสอนคณิตดูวะ
นี่แหละคณิตบ้านผมอย่างนี้แหละพี่
อ่าเช็คบิน
จบภารกิจพวกเรา
ตบมือครับตบมือ
สิบห้าล้านครับพี่
สบาย
ไอ ดี เก้าเก้าครับ
มาละไม้เอ้ยใส่จะกินได้วะครับนึงดูเฮ้ยใส่ได้เนี่ย
ไม่พี่ลองตีดูก่อนติดผิดหรอโอ้ติด
ติดปะ
ติดติดติดแรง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 
ติดปะ
โอ้ย
ติดติดติดแรงมาก
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
แล้วแก๊งอื่นไม่รู้ด้วยว่าพี่ไม้หกให้พี่ใส่ skin นี้เล่นตลอด
เอ๊ะเงียบเงียบไปก่อน
โอเคไปเจอกันกระดาษเช็คชื่อ
พี่แจ็คผมขอซื้อเหรียญก่อนได้ไหม
ครับกระดาษครับ
ได้ดิเรียกเลย
เอ่อเลขหกแปดห้าครับพี่แจ็คแจ็คเลขอะไรครับ
ร้อยเอ็ดเอ้ยค่าอะไรไอ้ดาร์ฟเท่าไหร่ยอดเล็กก่อน
สองล้านห้าพี่
ของผมสิบห้า
หนึ่งเจ็ดแปดแค่ค่าไทเทพอพี่
ไอดีเก้าเก้าครับ
ไอ้เก้าเก้าสิบห้าล้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้สวีทอะ
ให้ผมให้พี่เลยครับไทเทเก้าเม็ด
อ้าวแล้วมึงมึงได้เหรียญยัง
ได้ได้เหรียญมาแล้วครับ
พอปะเก้าอัน
เหรียญหมายถึงอะไรครับพี่เก้า
เหรียญเหรียญมันได้กี่อันอะเหรียญมันต้องได้กี่อันอะไอ้เก้าเม็ดอะ เผื่อมึงตีแตกไง
อ๋อ เอ้ยผมได้มาจากพี่สี่สิบห้าครับ ว่าจะตีผมว่ารอบเดียวผมน่าจะได้เป็นลิงละ